ขาลงครับขาลง
เมื่อยบอ
มันก็จะชันๆนิด
มันก็จะลื่นปื้ดลื่นปื้ด
ๆพาน้องกิ้งลงได้ไหม พาน้องๆกิ้งลงได้ไหมเหนื่อยเดินลงแล้ว
ไปถึงในรถแล้วก็ยังหมงนวด ตาเตะ ไขมันละลายหมด แต่เราก็เดินมาได้นะ ได้แบบพี่ฟัง
เฮ้ยยานลงได้อย่ากิ้งลงมาเด้อ เอาเดี๋ยววัดเดี๋ยวไล่แมงนะ หนึ่งสองสาม
สวยงามมาก สวยงามที่สุดเลยค่ะ
ก็คิดถึงคนสมัยก่อนเขาทำได้ยังไง ปัจจุบันยิ่งพัฒนาไปกว่าเดิม
เขาต้องแบบว่าเป็น สถาปนิกที่แบบว่าเสียงลมตรงต้นโพ พี่เล็กมันลมแต่ตรงต้นโพเห็นไหม
อืม
มีลายด้วยดูดิลายเกล็ดเนาะ เขาบอกว่าเก่งมากๆเลย เขาแบบ คนโบราณก็จริงแต่ ความคิดแบบความ ทำสร้างอะนะ